สวัสดีครับ ผมนายอภิชาติ บัวสาย
สวัสดีครับ ผมนายเสกสภูมิพลปริน
และดิฉันนางสาวนิชกุลเล่าท่าค่ะ
วันนี้พวกเราทั้ง3คนจะ นำพาทุกท่านมาแนะนำสถานที่นำพาทุกท่านไปเที่ยวงานช้างของสุรินทร์เพื่อมาชมบรรยากาศและวัฒนธรรมของจังหวัดสุรินทร์บ้านเรากันครับ ครับเราจะพาพวกท่าน เดินทางกับพร้อมกับพวกเรากันนะครับ
ไปกันเลย
สำหรับตรงโซนที่เราเห็นกันอยู่ตรงนี้นะครับ จะเป็นโซนของการแสดงช้างมินินะครับผม จะเริ่มแสดงตอนช่วงเวลา 6:30 นะครับ แล้วก็ ช่วง 1:30 นะครับของทุกวันนะครับ จนกว่าจะจบงาน ช้างนะครับผม สำหรับส่วนตรงนี้นะครับ จะเป็นส่วนของสวนสนุกนะครับผม ในตรงส่วนนี้นะครับจะมีทั้งเด็กๆมากมายนะครับ หลายหน้าหลายตานะครับ มาเล่นในโซนบริเวณนี้กันเยอะนะครับ ตรงส่วนนี้นะครับจะเป็นโซนการแสดงประกวดผ้าไหมนะครับผม เสื้อผ้าผ้าไหมของจังหวัดสุรินทร์ของเรานี่เองนะครับผม บรรยากาศครึกครื้นมากเลยครับผม ตรงส่วนนี้นะครับจะเป็นส่วนของเต็นท์กาชาดนะครับ จะจัดพวกเกี่ยวกับการสุ่มโชคของขวัญนะครับเพื่อการกุศลนะครับผม สามารถเข้ามาใช้บริการตรงนี้ได้นะครับ
นี่นะคะเราก็จะมางานช้างนะคะแล้วเราก็จะมาหยอดเงินตรงนี้นะคะ
นะครับสำหรับตรงส่วนนี้นะครับจะเป็นโซนของบ้านเรือนไทยนะครับผมเป็นการแสดงโซนของประเพณีวัฒนธรรมของบ้านเรือนไทย ในจังหวัดสุรินทร์ของเรานะครับผม
โซนนี้นะครับก็จะเป็นโซนสินค้า OTOP นะครับ ก็จะมีพวกแหวน ไม้เท้า เครื่องประดับต่างๆ แล้วก็ผ้าไหมนะครับ เครื่องประดับบางอย่างก็จะทำมาจากงาช้างนะครับ ส่วนอันนี้ก็จะเป็นผ้าไหมนะครับ
ค่ะนี่นะคะก็จะเป็นส่วนของการแสดงช้างมินิโชว์นะคะ ก็ในนี้นะคะก็จะมีช้างต่างๆอยู่ในนั้นเลยนะคะ เนี่ยค่ะเดี๋ยวจะพาเดินไปดูใกล้ๆค่ะ นี่นะคะก็จะเป็นน้องช้างนะคะ ซูมดูใกล้ๆได้เลยค่ะ
สวัสดีครับผมนะครับได้รับชมการแสดงของช้าง นะครับในช่วงระหว่างกลางนะครับ ที่พระองค์ท่านนะครับเสด็จสวรรคตครับผม ขอเรียนเชิญทุกท่านนะครับยืนสงบนิ่งนะครับ ถวายความอาลัยต่อการเสด็จสวรรคต ครับผมนะครับทุกท่านทุกคนครับขอเสียงปรบมือนะครับต้อนรับน้องๆนักแสดงครับ ขอบคุณครับ ครับเวลาที่ทุกท่านทุกคนรอคอยก็เดินทางมาถึงแล้วครับกับการแสดงของช้างนะครับ ช่วงนี้นะครับโชว์ครับผม ช่วงนี้นะครับก็จะแนะนำนะครับนะชื่อเสียงเรียงนามของน้องๆนักแสดงให้ทุกท่านได้รู้จักนะครับเชือกแรกเดินนำหน้านะครับมีชื่อว่าน้องสงกรานต์ครับผมนะครับเชือกที่2น้องรัชตะนะครับเชือกที่3น้องถุงเงินนะครับเชือกที่4น้องดาวมงคลนะครับเชือกที่5น้องบ่อพลอยนะครับเชือกที่6น้องจุ๊บแจงเชือกที่7น้องแสนคูณเชือกที่8น้องโมเม นะครับเชือกที่9นะครับผมน้อง ไดมอนด์แล้วก็สุดท้ายท้ายสุดนะครับเชือกที่10นะครับน้องยอดทองครับผม สงกรานต์เชิญยิ้มลูกนักแสดงสงกรานต์โอเค เวลา โอเคนะครับทำความเคารพเสร็จแล้วก็หันหน้านะครับไปหากองเชียร์ทุกท่านนะครับขอบคุณทุกท่านที่มาร่วมมือเป็นกำลังใจในวันนี้ครับผมนักแสดงทุกเชือกนะครับสวัสดีทำความเคารพด้วยครับสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีทุกท่านทุกคนครับผม เป็นความน่ารักของช้างนะครับไต่ราวมาไหว้ทักทายสวัสดีครับผม สวัสดีกันเสร็จแล้วต่อไปก็นะครับเป็นความสามารถของช้างในการเซฮัลโหล ยกสองขาหน้ายกสองขาหลังพร้อมน่ารักน่ารักน่ารักกันต่อครับ โอ้ยยังถอยได้ถอยมาด้านหลัง ได้ไหมได้ไหมเกินพื้นที่หรือเปล่าครับ เมื่อวานยังโดนตั้ง5 ลูกอ่ะ
นี่นะครับคืองานแสดงช้างใหญ่นะครับผมจะเป็นอยู่ในช่วงของวันที่ 22 ถึง 23 ของพฤศจิกายนนะครับ คือวันเสาร์และวันอาทิตย์นั่นเองนะครับผม นี่นะครับคือการแสดงช้างใหญ่นะครับผม ได้เริ่มแล้วนะครับผม
โครงการราชอาณาจักรบนพื้นที่กว่า 3,000 ไร่ ให้เป็น บ้านที่แท้จริงของช้างไทย หาที่สุดมิได้ ข้าพระพุทธเจ้า ข้าราชการ
สืบสานมนต์คาถาที่ชาวกูยต่างน้อมศรัทธาและเคารพบูชา ในพิธีอันศักดิ์สิทธิ์ที่เรียกขานกันว่า พิธีเส้นผีปะกัง บรรพบุรุษชาวกูยเชื่อกันว่า ผีที่ศาลปะกะขัน มีอำนาจ ครับสำหรับ การท่องเที่ยวเทศกาลงานช้างของเราก็ได้จบลงเรียบร้อยแล้วครับผมสำหรับผมแล้วนะครับการไปงานช้างครั้งนี้นะครับรู้สึกประทับใจเป็นอย่างมากนะครับผมได้ เห็นทั้งร้านค้าต่างๆนะครับมีของเล่นของชำของกินของใช้นะครับหลากหลายมากมายรวมถึงเสื้อผ้าสวยๆ นะครับรวมถึงผ้าไหมไทยแล้วก็ สินค้าโอท็อปต่างๆนะครับที่ได้เห็นถึงความเป็นวัฒนธรรมของจังหวัดสุรินทร์ทั้งสถานที่ที่จัดนะครับผมอาคารที่สร้างจำลองจาก วัฒนธรรมของจังหวัดสุรินทร์สมัยก่อนนะครับผม ทั้งนี้เองนะครับก็ผมก็ได้รู้สึกประทับใจอีกอย่างหนึ่งนะครับที่ได้เข้าไปดูการแสดงของงานช้างนะครับ ก็ได้เห็นช้างหลายเชือกนะครับผมน่ารักมากครับหลายเชือกน่ารักมากเลยครับผมมีความแสนรู้นะครับแล้วก็แต่ละเชือกนะครับก็มีการแสดงได้อย่างดีนะครับพร้อมทั้งมีพราน รวมถึงนะครับควานช้างนะครับก็มีการกำกับดูแล น้องๆนะครับ ของช้างหลายเชือกนะครับได้เป็นอย่างดีนะครับผม ทำให้เห็นบรรยากาศแล้วก็ได้เห็น การแสดงที่ดีของช้างครับ ต่อไปนะครับผมเดี๋ยวเราไป รับชมรับฟังนะครับ ความประทับใจของเพื่อนๆกันเลยครับว่าเพื่อนๆของเรานะครับมีความเห็นว่าอย่างไรนะครับรู้สึกประทับใจอย่างไร นะครับไปรับชมกันได้เลยครับ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวพิชกุลเล่าท่านะคะ วันนี้นะคะดิฉันจะบอกความรู้สึกที่ได้ไปงานช้างมานะคะ ก็คือหลังจากที่ได้ไปงานช้างมานะคะ ก็ดิฉันรู้สึกประทับใจแล้วก็รู้สึก ตื่นเต้นกับการแสดงช้างมาก เพราะว่าอันนี้ก็เพิ่งย้ายมาสุรินทร์ได้สักประมาณเกือบจะ2 ปีแล้ว ซึ่งก็ลงมาจากภาคใต้นะคะ แล้วก็ จากที่ได้ไปดูช้างแสดงมาก็น้องๆน่ารักกันมาก แล้วก็แสนรู้มากทีเดียว ดิฉันก็รู้สึกชอบงานช้างของจังหวัดสุรินทร์มาก ก็ได้มีโอกาสได้เที่ยวจริงๆจังๆตอนถ่ายคลิป ซึ่งก็เป็นความทรงจำอย่างหนึ่งของดิฉันค่ะ
ครับสำหรับ ในฐานะตัวแทนของกลุ่มนะครับผมคลิปของพวกเรานะครับก็ขอจบ การนำเสนอนะครับ และก็ขอสิ้นสุดเพียงเท่านี้ครับผมสวัสดีครับ